ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้าๆมื้อนี้มาเบิ่งบักสีดานะครับ ฝรั่งกิมจูครับพี่น้อง บักสีดาปลูกไว้กินสี่ห้าต้น อายุประมาณสองปีนี่ละนะครับ กะยามเช้ามื้อนี้มาเบิ่งกันนะครับกะที่จริงมันออกผลผลิตตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับ ออกหน่วยบักสีดากิมจูฝรั่งกิมจูนี่ปลูกดีๆก็ห้า ห้าหกเดือน ลางคนเพิ่นว่าสามเดือนก็ได้กินว่าซั่นนะครับ แต่ว่าถ้าสิให้ดีก็ให้ต้นมันใหญ่ก่อนเนาะ ประมาณห้าหกเดือนนี่ต้นมันใหญ่ยังค่อยไว้ลูกนะครับ อันนี้ก็หน่วยขนาดนี้สามารถที่สิห่อได้นะครับ หมากสีดานี่ต้องห่อพี่น้องนะครับ อีหลีแล้วหมากไม้ทุกอย่างนี่ต้องห่อนั่นล่ะทุกมื้อนี่นะครับ ปีนี้อากา อ่า แล้งนะครับ ปีนี้แล้ง แล้งพอสมควร ข้าวก็บ่รู้ว่าสิได้ผลหรือบ่ เบิ่งใบบักสีดาก็แมงจีนูนกินใบ ใบซอยเบิดนะครับ แต่ว่าก็ผลผลิตก็ติดหน่วยติดผลก็ดีอยู่เนาะนะครับ ก่อนที่สิห่อนะครับ ให้หน่วยมันประมาณส่ำเหรียญห้าหรือเหรียญสิบเนี่ยนะครับ แล้วก็เราเด็ด เด็ดขั้ว บ่แม่นเด็ดขั้ว เด็ดก้นนะ เด็ดก้นมันออกโดยวิธีการนี้ล่ะ บีบ บีบเข้าไปนะครับ บีบเข้าไป ถ้าหากเรา เราดันออกมาข้างนอกมันอาจสิเฮ็ดให้ผิวหน่วยมันเสียได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ถุงห่อนะครับ อันนี้ผมใส่ถุง เออ เห็นเนาะ <laughs> เป็นถุงห่อ ถุงสำเร็จรูปนะ ถุงสำเร็จรูปนะครับ ปีกายผมซื้อมาห่อหมักม่วง กะมันเหลือก็เอามาห่อบักสีดาได้นะครับ เป็นถุงเคลือบด้านในเป็นสีดำนะครับ ด้านในเป็นสีดำ พวกถุงพวกนี้มันสิเฮ็ดให้บักสีดาเราบ่ถูกแสง ก็สิเฮ็ดให้ผิวมันงามนะครับ คันเราห่อทันเวลาเด้นะครับ แต่ของผมนี่บางหน่วยก็ ผิวบ่งามปานใดดอกนะครับ เพราะว่า มันใหญ่แล้วจั่งค่อยมาห่อจั่งซี้นะครับ แต่ว่าก็ คันเราห่อไว้จั่งซี้นะครับ พอถึงเวลามันแก่ พอเก็บมากินมันก็สิกรอบรสชาติดีนำนะครับ ก็ต้องห่อไว้ แล้วก็ที่สำคัญคือป้องกัน แมลงต่างต่างบ่ว่าสิเป็นแมงวันทองบ่ว่าสิเป็นแมงจีนูนนะครับ มันสิมาเลียผิวเฮ็ดให้ หมากสีดาเราเสีย เฮ็ดให้มันบ่งามนะครับ หน่วยบ่งามบ่น่ากินว่าทั่วไปนะครับ นะ นะครับ ก็ปลูกง่ายอยู่ครับ สำหรับห่อบักม่วง
ห่อหยัง
ถุงนี้เอาไว้ ไว้ห่อบักม่วง เหลือจากห่อบักม่วงปีกายนี่เอามาห่อบักสีดาได้ แต่ห่อบักสีดามันบ่ดี มันมันบ่เห็น บ่คือถุงขาว ถ้าถุงขาวกับกระดาษมันสิเห็น อันนี้บ่เห็น
บ่เห็นแต่ว่าก็หน่วย
มาบีบเบิ่งเอา เวลานั้นมาบีบเบิ่งเอา ถ้าถุงขาวมันสิเห็นว่าหมากสีดามันใหญ่ อันนี้เป็นถุงสำเร็จรูปข้างใน สีดำ เคลือบดำข้างใน ป้องกันแสง ห่อบักม่วงกินบักม่วง จักหน่อยก็ได้ห่อแล้วบักม่วง นี่ก็ ติดหน่วยนะครับ หลายรุ่นนะครับ มันถึงหมากสีดานี่เราเฮ็ดได้หลายรุ่น มันสิออกไล่กันมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากหน่วยที่แก่แล้วก็สิมีรุ่นต่อต่อไปนะครับ อยู่ที่ว่าสิ แต่ง กิ่งแต่งก้านหรือว่าแต่งลูก แต่งดอกได้ดีขนาดใด อันนี้อยู่เทคนิคของ ผู้ปลูกนะครับ เทคนิคแล้วก็ อ่า อิหยังล่ะประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์ของผู้ปลูกนะครับ แต่ว่าคันสิปลูกไว้กิน แบ่งพี่แบ่งน้อง ปันกันกินจั่งซี้นะครับ ก็ ก็บ่ต้องไปวิชาการหลายนะครับ ห่อก็ห่อแหน่บ่ห่อแหน่ก็ ก็ได้อยู่นะครับ นำมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกเป็น ธุรกิจนะครับ ปลูกเป็นระดับไร่หนึ่งนะครับ ก็ลองเบิ่งกันแล้วกันนะครับ มันก็ติดหน่วยดีอยู่นะครับ ประมาณ สามเดือนก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่า อ่า เพิ่นบอกว่าให้มันประมาณห้าหรือหกเดือน จั่งค่อยไว้หน่วยมันนะครับ นี่ มุมบ่ได้เรื่อง อ้าวไปแล้ว แม่ใหญ่เราได้หมากสีดาไปแล้วนะครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนหมากสีดายามเช้าครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณกันแล้วกันสำหรับการติดตามนะครับ ฝากพี่น้อง หากว่าถึกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่นำมาฝากพี่น้องกันในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ